การสนับสนุนอีกทั้งท่านผู้ชมอีกหลายๆท่านนะที่ช่วยกันเชียร์นะครับทางทีมนาปือ A และ B ฝากขอบพระคุณมาครับ ดูครับในลูกนี้ฟรีคิกของทางนาปือครับ ทวีศักดิ์ชาวเวียงครับยิงไปชนกำแพงเก็บมาได้ครับพันชาติพิมพาลัยเปิดมาติดครับอย่างนี้ ฉีดยาว รอดวางขาหายไปเลยครับลูกนี้ พลพัฒน์สุขวิทย์ครับ หนีออกไปครับ
ถ้าเรายิ่งตามยิ่งหนียิ่งตามยิ่งหนี
6-3
เอาไอ้หน้าปานว่า
ให้ออกมาครับวรวุฒิทองย้อย ยิงลูกนี้ เข้าประตูไปอีกครับ ไปใหญ่ครับเถิดเทิงระเบิงแซดไปแล้วตอนนี้ ลงไปโดนไป 2-3 เมตรบอกเปลี่ยนอีกเอาสุภโชคลงไปอีก ลงไปใครก็โดนนะแต่ฟอร์มอย่างนี้เทคโนนะฮะ ฟอร์มอย่างนี้นี่นะฮะ เพราะแต่ละตัวของเทคโนแสดงว่าทำกันบ้านมาดีว่านัดที่ปีที่แล้วนี่ไปแพ้นาปลือทีมนี้มานะครับทำกันบ้านมาดี มาอีกแล้วสัตยาดีดลูกนี้ฮะ เปิดมุมเข้ามันไม่มีแล้วชาร์จไม่โดนครับ
ไม่ได้ไปประตูพัง
เทคโนฝากตังมาอัดฉีดด้วย มาแล้วนะครับเทคโน 1 2 3 4 5ผู้จัดการทีมนะอาจารย์ชานนท์ปิ่นเสมมาให้กำลังใจกับทางเทคโน โดยมีข้อแม้ว่าต้องชนะเท่านั้นนะ ต้องชนะเท่านั้นนะอาจารย์ชานนท์ปิ่นทองให้กำลังใจไป 1,000 นะครับจะให้กำลังใจไป 1,000 แข่งเสร็จถ้าชนะมารับตังค์ด้วยนะครับ มาครับวรวุฒิทองย้อยเปิดไปติดที่ทวีศักดิ์ครับจะเปิดให้พันชาติลูกออกไป
เรียกใครไว้ 4 2 3 4 5 ตัวสำรองก็ยังได้ อ้วนยิงได้อยู่
ยังจ่ายอยู่นะฮะเสียปุ๋ยยังจ่ายอยู่นะลูกละ500เหมือนเดิมนะ สำหรับทาง นาปรือนะฮะ เสียปุ๋ยหรือทรงพลอริยสกุลนะแห่งประจีนราชานะฮะอัดฉีดอยู่นาปรือลูกละ500วรวุฒิทองย้อยคืนกลับมาที่ เศรษฐศักดิ์ทองเกิดหัวหน้าทีมนะฮะ ให้มาที่ทวีศักดิ์ชาวีครับ เปิดเกมกันขึ้นไป ทวีศักดิ์แม่อย่างว่านะ แม่เต็มไปหมดพันธชาติลุยเข้าไปครับลูกนี้ปั๊มบอลกับทวีศักดิ์ดูจังหวะโต้กลับมากแม่สูดปลายเท้าซะอีกครับจังหวะนี้ อรงกรนี่ครับวางออกมาครับ สุประโชคออกบังแล้วออกเส้นหลังไป แต่มาที่ทวีศักดิ์ โอ้พื้นที่มันแคบนะลูกนี้ ให้ไปอย่างว่าฮะโดนนำไปเยอะนะ อาการท้อนี่ก็จะมีมาบ้างนะสำหรับทางทีมนาปรือ นะพันธการครับไหลเข้ากลางมาอ้าวพลาดแล้ว ลูกละ500ลูกละ500เศรษฐศักดิ์ไม่ให้ยิงครับ สุรกิจวีรวัฒน์ทวีศักดิ์ซัดเลยลูกนี้แม่พุ่งปั๊มออกไป เตะมุมครับเตะมุม คู่ต่อไปดูด้วยนะเทคโนเขาเล่นอย่างนี้นะ เขาเล่นอย่างนี้ บอลนี่ต้องร่างกายดีนะต้องร่างกายเราดีไม่ดีนี่ลำบากนะ เพราะว่าบอลเนี่ยพอถึงเวลาถ้าได้แข่งก็แข่งต่อเนื่องกันเลยเหมือนกันนะ เนื่องจากมีความจำกัดในเรื่องของเวลานะครับ500โอ้ เสียปุ๋ยเนี่ยบอกลุ้นได้ยิงได้ก็อยากจ่ายตังค์อ่ะ เรื่องของเรื่องนี่อยากจ่ายให้กำลังใจนะปรือ แกบอกมันแค่วมันแค่วใช่ไหม สุรกิจเกตคุ้มครับตั้งเกมไปขึ้นใหม่ครับที่พันธชาติพิมพาลัย ไปติดให้ไม่แม่นครับลูกนี้เลยมาถึงที่สุรกิจไหมแม่ไปเจอเจ้าพีรวัตรอสูรมังกรขวาง บังบอลได้ดีมากนะลูกนี้เรียกฟาวจากสุรกิจเกียรติคุ้มได้ฮะ เป็นเวลานอกเลยเทคโนขอเวลานอกครับ